ตำรวจไซเบอร์เปิดปฏิบัติการล่าปิดเกาะทลายทุนเทาข้ามชาติ รวบแก๊งไต้หวันเทากลางเกาะภูเก็ตพร้อมคนไทย เอี่ยวปิดเส้นทางเงินเว็บพนัน มีการโอนเงินผ่านบัญชีแบบเรียลไทม์สำหรับการจับกุมครั้งนี้ เนื่องจากสืบทราบว่ามีการโอนเงินเข้าบัญชีเว็บพนัน แต่ยอดเงินจะถูกโอนออกไปทันทีเป็นทอดๆ ครั้งละหลายสิบบัญชีแบบเรียลไทม์ซึ่งแตกต่างจากระบบบัญชีม้ารูปแบบเดิม โดยมีการสร้างระบบการเงินสำหรับคอมพิวเตอร์ และแอปการเงินติดตั้งลงในโทรศัพท์โดยเฉพาะขึ้นมา พร้อมทั้งจ้างคนไทยให้เปิดบัญชีม้า และทำหน้าที่สแกนใบหน้า เพื่อรับโอนเงิน โดยได้รับเงินส่วนแบ่งจากยอดที่โอนผ่านระบบดังกล่าว และจากการสืบสวนพบว่ามีกลุ่มชาวไต้หวันเข้ามากระทำความผิด และกบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต จึงได้ขอศาลอนุมัติหมายจับแล้วจำนวน 29 ราย โดยล่าสุดนำกำลังปิดล้อมเข้าจับกุมผู้ต้องหา 6 คน ภายในโครงการหมู่บ้านหรูพื้นที่ถนนเทพกระษัตรีตำบลเกาะแก้วอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต เป็นคนไต้หวัน 3 คน และคนไทย 3 คน พร้อมยึดของกลางได้แก่โทรศัพท์มือถือ 119 เครื่อง คอมพิวเตอร์จำนวน 2 เครื่อง สมุดบัญชีธนาคารจำนวน 19 เล่ม และยาเสพติดจำนวนหนึ่ง โดยชาวไต้หวันที่ถูกจับมีหน้าที่ดูแลไม่ให้โทรศัพท์หน้าจอดับ เพื่อให้ระบบทำงานตลอดเวลา และคอยตรวจสอบยอดเงินโอนให้ตรงกับสลิปการโอน อาจโปรแกรมแจ้งเตือนก็จะเรียกคนไทยที่เป็นบัญชีม้า มาสแกนใบหน้า ซึ่งจากการตรวจสอบ พบว่ามียอดเงินโอนผ่านระบบเกือบ 10 ล้านบาทต่อวัน โดยชาวไต้หวันได้ค่าจ้างเดือนละ 50,000 บาท ส่วนคนไทยเดือนละ 20,000 บาท